สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการตั้งนะครับ Google Chrome นะครับให้เปิด Google เป็นหน้าแรกนะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวนี้ใครใช้เบราว์เซอร์นะครับ เพื่อนๆก็จะใช้ที่เป็นในส่วนของนะครับ Google นะครับ Chrome นะครับเป็นเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆทำการติดตั้งนะครับ และเวลาทำการเปิดตัวเบราว์เซอร์ตัว Google Google Chrome ขึ้นมานะครับ เราอยากให้เปิดหน้าแรกเลยที่เป็น google dot co dot th หรือเป็นหน้าเว็บต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ก็วันนี้นะครับเฮียจะมาสอนว่าวิธีการตั้งค่านั้นทำอย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำการตั้งค่านะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับอย่างที่ก็เฮียบอกก็คือทำการแต่ไปคลิก Google Chrome ขึ้นมา จากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆทำการตั้งค่าเรียบร้อยมันจะเปิดขึ้นมาให้เลยเป็นหน้าเพจที่เราเอ่อหน้าเว็บไซต์ที่เพื่อนๆต้องการนะครับผม ถามว่าแล้วมีมีวิธีการตั้งค่าอย่างไรนะครับ ก็ไปที่มุมขวานะครับ ไปที่ Customize and Control Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปหนึ่งทีแล้วก็เลือกที่เป็นในส่วนของ System นะครับเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับ Setting นะครับ เมื่อทำเพื่อนทำการมาใช้ Setting มาเรียบร้อยนะครับ scroll เมาส์ลงมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นปุ่มคำว่า on startup on startup มันจะให้เราเลือกที่เป็น Open a Special Page or Set of Page นะครับ ก็เลือกคลิกไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นกด Add New Page จากนั้นเพื่อนๆทำการพิมพ์เว็บไซต์ที่เพื่อนๆต้องการให้เปิดขึ้นมาเลยเวลาทำการเปิด Google Chrome นะครับ ในส่วนนี้ก็ขออนุญาตตั้งเป็น google dot co dot th ให้ดู อ่ะแล้วจากนั้นกด Add ตรงนี้นะครับสามารถเปิดได้หลาย ๆ แท็บเหมือนกัน สมมติว่าเพื่อนเปิด Google Chrome ขึ้นเอ่อ Google Chrome ขึ้นมาอยากให้เปิดเพจอะไรขึ้นมาก็ add new page เรื่อยๆ อันนี้ผม add ที่เป็นในส่วนของ google dot co dot th ลงไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมลองทำการปิดนะครับ ปิด Google Chrome ทิ้ง จากนั้น แล้วไม่คลิก Google Chrome ขึ้นมา เห็นไหมครับ มันจะทำทำการเปิดตัว Google ขึ้นมาให้เองอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับ หน้า Search แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้มากกว่าอีกหนึ่งแท็บนะครับ อ่าที่เช่นนะผมพิมพ์นะครับ Windows สยามแล้วกัน เว็บเว็บไซต์ผมเองนะครับ windows สยาม dot com จากนั้นกด add อีกทีหนึ่ง ไม่ต้องมีปุ่ม save ไม่ต้องมีอะไร คือมันเซฟให้เอง auto จากนั้นเพื่อนๆทำการปิดนะครับ ทีเนี้ยเวลาทำการเปิด Google Chrome มันจะทำการเปิด สอง แท็บขึ้นมาให้เลยเห็นไหมครับ ก็คือแท็บที่เป็นในส่วนของ Google เอง แล้วก็เป็นในส่วนของ ตัว Windows สยามขึ้นมาให้เองเลยนะครับ ตามที่เราทำการตั้งค่าไว้นะครับ ในส่วนนี้ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับผมสำหรับการตั้งค่าหน้าแรกให้เป็น google dot co dot th หรือ google dot com นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็สมมติว่าเปิดปิดเปิดมาแล้วก็อยากใช้งานเลยนะครับ ก็อยาก search เลยมันก็ง่ายต่อการใช้งาน เพื่อนๆอย่าลืมไปปรับแต่งกันสำหรับการคนใช้ Google Chrome นะครับสำหรับทิปนี้เป็นทิปง่ายๆสำหรับการใช้ตัว Google Chrome นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ